อนุโมทนาสาธุ วันนี้เรามาคุยกันไปเรื่อยๆ คุยไปตาม หลังของปัญหา ของตัณหา ของเหตุของปัจจัยที่เกิด คุยกันไปเรื่อยๆ ทีนี้วันนี้ เราจะถามหนึ่ง ฆราวาสญาติโยมทั้งหลาย ฆราวาสญาติโยมทั้งหลายเนี่ย อุบาสกอุบาสิกาเนี่ย เวลาไปทำบุญให้ทานเนี่ย ไปทำบุญให้ทานกับใคร ให้กับใครให้กับ อะไร ให้กับวัดหรือให้กับภิกษุ นะ ถ้าเป็น อาจารย์คึกฤทธิ์ พูด ดูคลิปของอาจารย์คึกฤทธิ์นะ จะทำ กับพระหรือจะทำกับดิน ความหมายก็คือธาตุดินก็คือเป็นดินนี่ เป็นผืน ดินวัด วาอารามเนี่ย แต่พวก วัดวาอารามก็เป็น วัตถุ เป็นดินเหมือนกัน ในที่สุดมันก็สลายกลายเป็นดินไป เรียกว่าดินน้ำไฟลม นี่แหละ ถ้าอยู่ในกายเรา มันก็มีวิญญาณครอบครองอยู่เข้าไปครอบครองเป็นธาตุที่ห้า เป็น ขันธ์ห้า ทีนี้ เราก็เลยอยากจะถามโยมว่า ฆราวาสญาติโยมทั้งหลาย ไปถวาย ทักษิณาทานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามมาปัจจัยสี่เนี่ย ในใจ เอาไปให้สงฆ์หรือเอาไปให้พระหรือเอาไปให้ วัด ถวายพระหรือถวายวัด ตรงนี้ ถ้าเรา ประเมินเราดูว่า ตั้งแต่ ไหนแต่ไรผ่านมาเนี่ย วัดไม่มีพระเนี่ยเขาไม่ได้ไปทำบุญนะ เป็นวัดร้างเนี่ยไม่เห็นใครไปทำบุญเลย ไม่เห็นใครเอาอะไรไปให้เลย อันนี้คงจะ ถ้าเอามาเปรียบเทียบ ทุกวันนี้ก็ต้อง เป็นการว่าพวกโยมทั้งหลายเนี่ย ต้องการเอาไปให้พระ เอาไปถวายพระ ใช่ไหม โอ้มันเริ่มมีอะไรเข้ามา แทรกแซงศาสนา มันก็เลย มีปัญหากันใหญ่โตมโหฬาร มันก็ประกอบด้วยเหตุ เหมือนกันนะอะไรเป็นเหตุ ลาภสักการะ เสียงสรรเสริญเยินยอเข้ามาเป็นเหตุ ตรงนี้ ทำให้พระนี่มี ทรัพย์มาก มันก็เลยเปลี่ยนแปลง ถ้าเป็นสมัยของพระพุทธเจ้าเนี่ย น่าจะ มีคนไปทำถวายนะไม่ใช่ว่าเอาเงินไปให้นะ ไม่ได้เอาเงินไปให้พระ ต่อมาสมัยเรา เป็นเด็ก ก็ไม่ได้เอาเงินไปสร้างนะ ทำกุฏิวิหารทำอะไร ทำโบสถ์ทำอะไรเนี่ยโบสถ์ไม้ก็มีสมัยก่อน นะโบสถ์ไม้ก็มี เอาไม้ทำ พวกคนนี่แหละไปทำเอง ไม่ใช่พระทำ พระอยู่อย่างสบายสบาย สมัยที่ เราอายุประมาณสัก ไม่ถึง20 ปี ก็ยังมีคน ไปทำเหมือนเดิม ตอนสมัยนั้นไม้มันเยอะปูน อะไรก็ไม่มี มาแทน ไม่มีปูนไม่มีอะไรไม่มี วัสดุพวก สร้างบ้านสร้างอะไร ทุกวันเนี่ยไม่มี เหล็กหลาก็ไม่มี มีแต่ ชาวบ้าน ตั้งกลุ่มกัน ผลัดกัน วันนี้กลุ่มนี้ แล้วก็ ให้ วันนี้กลุ่มนี้ไปทำอาหาร เลี้ยงคนงาน วันนี้กลุ่มนี้ เป็นผู้ไปทำไม้ ทำเสา ทำเครื่องอะไรต่างๆที่ ไม้บนไม้ลอดกระดานพื้นอะไร ต่างๆ ตรงขางอะไร จันถกจันพันอะไรกรอะไรต่างๆเนี่ย เป็นกลุ่มๆ ผัดกัน ไปหาไม้ ไปโค่นเอาไม้ต้นใหญ่ๆ สมัยนั้นไม้มันเยอะ พากันลากมาใส่เกวียนลากมา วัวควายลากมา มาเลื่อยกันใช้มือ เลื่อย ไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนเราอีกไปประมาณสัก100 ปีเนี่ย ใช้สิ่วใช้ขวาน สับเสาะ เจาะเอาไม้ ไม่มีตะปูตอกตะปูตีนะ ไม่มีสมัยนั้นเอาไม้ทำเป็นลิ่มทำเป็น เหลาดีๆ ตอกเข้าไป คัดกันเอาไว้ ก็ทำดีนะ มีปัญญาทำกันอยู่ มันประมาณจะอยู่ใกล้ๆกับคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ออกไปอยู่ในป่า มี เอาใบไม้มา อันนี้เราพวกเราก็เคย เอาใบไม้มาทำเป็นที่มุมบัง เพื่ออยู่ เพื่อกันฟ้ากันฝนกัน ก็กันได้ไม่มากอ่ะ <coughs> แต่ก่อนพายุอะไรก็ไม่มีขนาดนี้ เอาหญ้ามามุง เอาใบไม้มา เอา ไม้ไผ่ มาทำเป็น ดอกเป็นอะไรเป็นเส้นมามัดมา ขัดมาอะไรกันเอาไว้ให้มันอยู่ แค่นั้น ก็กัน ได้แล้ว ต่อมาทุกวันนี้ มันก็เจริญขึ้นมาเจริญขึ้นมา เมื่อเจริญขึ้นมาแล้ว เขาก็ใช้เงินเลยทีนี้ ใช้เงินเอาเหล็กบ้างเอาปูนบ้างเอาอะไรโอหลายอย่าง มาทำกัน ทีนี้มันก็เกิดการ เอา เงินมาถวาย พระทีนี้ สมัยก่อนเราก็ไม่ทราบไม่เข้าใจในคำสอนพระพุทธเจ้า พากันทำกันไปตาม ความคิด ตามความคิดเห็น มาสมัยนี้ เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยคนจะไม่เข้าไปยุ่งกับพระ จะให้เกียรติให้อะไรฟังธรรมคำสอนของพระ ไม่รู้พระและเทศอะไรอะเราก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่ไม่ได้สนใจ เราก็นึกว่าพระเนี่ยตัวแทนของพระพุทธเจ้า จะพูดอะไรก็เป็นพระเป็นธรรมเป็นศีลเป็นอะไรทั้งหมด นะ เราก็ไม่เข้าใจ เราก็อยู่กันไป พอตกมาบัดนี้ พระรวยแล้วทีนี้ พระรวย ใครๆก็ มีเงินมีทองก็เอาไปให้ แต่ บางคนนะ บางคนเนี่ยไม่เคยทำบุญเลยก็มี ทำบุญไม่เป็นเลย นะ เราเห็นคนหนึ่ง ทำบุญไม่เป็นแม้แต่ขอก็ไม่ให้ มีไหมเงินมี เขาก็บอกว่าเขามีแต่เขาทำไม่เป็น อันนี้ มันก็ยังมีคนอย่างนี้มีอยู่ ในโลก บางคนเนี่ย เราไปขอแรง เขามาไม่ได้เขาให้เงินมาเป็นค่าแรง มาจ้าง อย่างนี้ก็มี บางคนไม่มีอะไรเลย ไปขอให้มาช่วยแรงเขามาไม่ได้เขาให้เงินเป็นพัน มาจ้าง อันนี้ก็มี แต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ละคนไม่เหมือนกันในโลก แม้แต่พระก็ไม่เหมือนกันในโลก ก็ไม่เหมือนกันอยู่แค่ประมาณพระศาสดาบัญญัติว่าความเห็น มี ต่างๆกันหรือทิฏฐิเนี่ย ทิฏฐิ62เนี่ยมันมีแตกต่างกัน ทิฏฐิคือความเห็น มันมีความเห็นแตกต่างกัน พอมีความเห็นแตกต่างกันขึ้นมาไปคุยกันมันก็ ขัดใจกันแล้วทีนี้เพราะความเห็นไม่ตรง จนโลกเราปั่นป่วนอยู่ทุกวันนี้ เพราะความเห็น แต่ละ คนแต่ละประเทศ มันไม่ตรงกัน พระพุทธเจ้าพูดในโลกเลยนะเราพระพุทธเจ้าไม่ได้พูดว่าประเทศนั้นประเทศนี้ ไม่ได้พูดว่าบ้านนั้นบ้านนี้ พูดว่าคนในโลก ก็เลยเป็นไปอย่างนั้น ทีนี้มันก็เกิดขึ้นมาแบบนี้ และทีนี้ก็ มีคนมีความคิดเห็นว่าต้อง มีกฎอะไรขึ้นมาดูแลเข้าคุมพระมีกฎหมาย มีพรบสงฆ์มีอะไรขึ้นมา มันก็เลยเพี้ยนออกไปเลยจากพระพุทธเจ้าไป พระพุทธเจ้าสอนดีแล้วไม่จำเป็นต้อง ตั้งกฎกติกาใดมาให้พระ แต่ มันมีเหตุอีกอะ พระที่ไม่อยู่ในคำสอนตรงนี้ มันผิดตรงนี้ ถ้าพระที่อยู่ในคำสอนเนี่ย ไม่ต้องจำเป็นไม่มีความจำเป็นเลยที่จะมา ครอบคลุมพระ เพราะพระพุทธเจ้าสอนมาดีแล้ว ตรงนี้น่าคิด น่าคิด ถ้าพระอยู่ในธรรมวินัยของ พระพุทธเจ้าเนี่ย ความ ไม่ดีความผิดเนี่ยเพี้ยนเนี่ยมีน้อย น้อยมาก เพราะเหตุอะไรเขาถึงมีพรบสงฆ์เพราะเหตุว่าพระไม่ดีพระไม่ประพฤติปฏิบัติตามธรรมตามวินัย ตรงนี้เอง มันก็เลยเกิดความชั่วขึ้นมานะ กว่าจะเปิดเผยได้ก็โอ้โหหลายสิบปี แต่ละพระ นะ สมัยก่อนธรรมวินัยไม่ มันก็ไม่มีเหมือนเดิมอ่ะ เพิ่งมีมาตั้ง พุทธวจนะเนี่ย คนก็เพิ่งรู้ ไอ้พวกที่ตั้งกฎเนี่ย ไม่ ยอมรับธรรมวินัย ไม่ยอมรับ คำสอนของพระพุทธเจ้าคือพุทธวจนะ ก็เลย มันจะเอากันอยู่เรื่อย ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเลย ตั้งแต่พระอาจารย์คึกฤทธิ์ตั้งขึ้นมา ละหองละแหงมาเรื่อยๆแม้เราก็โดนเหมือนกัน แต่เรา ก็พอตัวแล้วนะ แม้จะโดนแค่ไหนมันก็ไม่หวั่นไหว นะ เราก็พอตัวเหมือนกัน ก็โดนเหมือนกันโดนไล่โดนขับโดนเบียดโดนอะไรหมดเลย นะไปที่ไหนก็โดน นะ แม้กระทั่ง หมู่คณะ ตัวเองก็ยังโดนเลย เนี่ย มันดูให้ละเอียดเนี่ย พูดให้ละเอียดเนี่ยแม้แต่พวกเดียวกันก็ยัง โดนว่าให้กันอยู่ในหมู่คณะ ไม่ว่าสมัยนี้นะตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าก็เหมือนกัน เราก็เลยเข้าใจในตรงนั้นแล้วเราถึงมาโดนเราถึงทำได้ทำใจได้ไง แม้แต่สมัยพระพุทธเจ้าก็โดนก็เป็นอย่างเงี้ย เราก็ เลยไม่หวั่นไหวไง แต่มีไม่มีไม่รวยไม่รวยไม่มีทรัพย์มีเงินไม่มีไม่มีไม่ ตรงนั้น เราถือเอา ธรรมวินัยของพระพุทธเจ้ามาประพฤติ เราก็เลยพออยู่ได้ จะมีไม่มี พระพุทธเจ้าอยู่อย่างไรสมัยพระพุทธเจ้าแต่ละภิกษุแต่ละองค์เนี่ย มีเหมือนกันไหมไม่เลยไม่เหมือนกันเลย พระพุทธเจ้าก็บอกว่าไม่เหมือนกัน แม้แต่เป็นอรหันต์ก็ตาม จะไม่เท่ากัน อันนี้เราก็รู้มาแล้ว เราก็เลยอยู่ได้ไง แม้แต่สมัยพระพุทธเจ้าท่านก็อยู่ไปอย่างนี้ก็มีอยู่เหมือนกันอย่างนี้ อันนี้ก็ ฝาก ให้ฆราวาสญาติโยมทั้งหลาย ว่าการ ทำบุญให้ทานเนี่ย เอาไปให้กับใคร เนี่ย ต่อพวก ที่มันมีความเห็นผิดด้วย เอาไปให้ วัดหรือเอาไปให้พระ พวกมีมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดเนี่ย ก็มันก็ไม่เชิงว่าจะผิดไปทั้งหมดนะ มันก็มีส่วนถูก แต่ว่าก็เลือกหน่อยที่ สมควรไม่สมควรอย่างเงี้ย ถ้า จะดูแลพระจริงๆอ่ะ ก็ได้ไม่เป็นไรก็ดูพระที่ชั่วก็ เยอะแยะมากมาย มากกว่าพระดีด้วย พระดีๆเนี่ยมันหายากอยู่หรอก ก็ปล่อยท่านให้อยู่ เป็นสุขสบายซะ อย่าไปรบกวนเลย ก็มีปัญญาบ้างอย่าใส่กันทั้งหมด เอาทั้งหมดใครมาแจ้งมาอะไรก็ว่ากันไปตาม นั้นอย่าเพิ่มอย่าเติม มักจะเพิ่มเติมทำให้เอาให้อยู่เอาให้ได้ คิดผิด เป็นบาปนะจะบอกให้มันบาปตั้งแต่คิดนะ แค่คิดเนี่ยเป็นแล้วได้ผลแล้ว คิดดีก็ได้ผลดีไปแล้วคิดไม่ดีก็ได้ผลไม่ดีไปแล้ว พอคิดขึ้นมาสั่งให้ปากมันพูด พอปากมันพูดแล้วมันก็สั่งให้กายมันทำ อันนี้มันผิดเลย กายวาจาใจ ไม่ได้รักษา ตรงนี้อันตรายกับผู้ที่ มีความเห็นผิด คิดผิด คิดผิดพูดผิดทำผิด นะ อันตรายมาก ไปคิดกับ พระที่ เร็วๆไม่เป็นไร ก็ เสมอตัว บาปไหมก็บาปเหมือนเดิมอ่ะแต่น้อยน้อยมากต่างกัน อนุโมทนาสาธุ วันนี้ก็แค่นี้เนาะ